ในที่สุดก็มาถึงโรงแรมแล้ว วันนี้ตื่นเช้ามาก เราก็ถึงที่พักในเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงเชียงใหม่ปุ๊บก็คือมองเห็นฝุ่น <laughs> นี่คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหม คือเห็นภูเขาแต่ว่ามีฝุ่น โอเค แล้วก็ร้อนด้วย แต่ว่าเราอยากจะใส่คาร์ดิแกนก็ไม่สนใจ เราก็จะใส่อยู่ดี นี่ก็รู้สึกปวดหัวนิดหน่อยเพราะยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ ก็จะออกไปหาอะไรกิน ทัชอัพหน้าอีกทีแล้วก็ จะไปเริ่ม day one กันค่ะ เย้ นี่ก็คือใช้วันลามาพักผ่อน เพราะถ้าไม่ลาก็คือทำงานทุกวันจริงๆ ก็ไปดูกันว่าเชียงใหม่ครั้งแรกเราจะทำอะไรบ้างนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็พักผ่อนแล้วก็ touch up แต่งตัวเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสามสิบเจ็ดนะคะ ก็จะไปหาอะไรกินกัน ตอนนี้หิวมากเพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะทั้งวัน แผนของเราวันนี้ก็คือจะไปกินข้าวซอย คิดว่าเรายังไม่เคยกินข้าวซอยเลยนะในชีวิตนี้ ก็คือครั้งนี้ครั้งแรกไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ตอนค่ำๆอาจจะไปที่นิมมาน หรือไม่ก็ไปสุกี้ช้างเผือก ก็เดี๋ยวเราดูว่าจะเก็บได้ครบหรือเปล่า เพราะวันนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยอยู่เหมือนกันกับการเดินทางนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามห้าสิบนะคะ แล้วเราก็มาที่คลองแม่ข่าซึ่ง ไม่มีคนเลย เลยมีชาวต่างชาติอยู่บ้างประปรายนะคะ อาจจะมาเร็วไป แล้วก็ร้อนมาก แต่ว่าดีตรงที่ไม่มีคนเยอะ เราก็จะแบบถ่ายรูป ถ่ายคลิป ไม่ต้องเกรงใจใคร มาดู What in my bag ฉบับมาเที่ยวเชียงใหม่ พวงกุญแจ น่ารักน่ารักสองอัน พัดลม power bank โทรศัพท์ กระเป๋าตังค์ นี่เป็นแป้งของ Flower No แล้วก็ครีมกันแดดเพิ่งซื้อเมื่อกี้เพราะว่าลืมเอามาด้วย นี่ก็เป็นแบตสำรองของกล้อง ดี เจ ไอ อันนี้เป็นฝาครอบของ ดี เจ ไอ ด้วย แล้วก็แมส ไตรพอด ดี เจ ไอ นี่หูฟังแบบสาย แล้วก็หูฟังบลูทูธ ยาดม ลิปสามแท่ง ไม่รู้พกทำไมเยอะแยะ อย่างสุดท้ายก็คือหวีพกติดมาด้วย หวีซะหน่อยละกัน ตอนนี้ก็มาหลบร้อนอยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ โดยที่ตรงข้ามจะเป็นประตูท่าแพแปลว่าสวยมาก จะกลับกล้องให้ดู หนึ่ง สอง สาม ตึ๊ด นี่ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่ร้านสุกี้ช้างเผือกนะคะ แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหน เราก็เดินตามแมปไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า แต่ว่า เหนื่อยมากตอนนี้ <laughs> อันนี้ตอนตอนนี้ประมาณหกโมงแล้วนะคะ แต่ว่า เราคิดว่ามันจะใกล้ๆไง แบบว่าเห็นว่าประมาณ หนึ่งจุดหกกิโล เหนื่อยมาก <laughs> ถือว่าเดินออกกำลังกายก็แล้วกัน ตอนนี้รอคิวร้านสุกี้ช้างเผือกอยู่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่ร้านใต้ถุนบ้านนะคะ ไม่รู้ว่ามาถูกหรือเปล่า แล้วก็ตามใน Google Map มา ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่า เมื่อกี้ก็คือเดินเลยไปไกลมาก ทำไมมันดูเงียบๆ มาถึงแล้วก็ได้โต๊ะเลย คือโชคดีมาก แบบคนก็เต็มร้านนะ แต่ว่ามีโต๊ะว่างพอดี ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงคิดว่าคนจะเยอะซะอีก ก็เดี๋ยวมา ดูกันนะคะว่าเราจะสั่งอะไร เห็นคนเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว ดีนะที่เรามาถูกจังหวะมีโต๊ะว่างพอดี อันนี้เป็นโจ๊กหมู แล้วก็ชุดอาหารเช้านะคะ breakfast กับน้ำส้ม แล้วก็ซื้อกระเป๋าด้วย ร้อนมากนะคะ ตอนนี้เป็นแดดประมาณน่าจะเที่ยง น่าจะเที่ยงครึ่งตอนนี้ อันนี้คือตลาดอะไรเหรอคะ
ตลาดประตูเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เขาจะมีถนนคนเดินวันเสาร์ มาเที่ยวเหรอคะ
ค่ะ มาครั้งแรก
ร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านข้างวัดนะคะ คนเยอะมาก โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ออฟฟิศของเราวันนี้ earth tone สุดๆ เมื่อกี้ซื้อมาเป็นสองอันนี้นะคะ เป็นกระเป๋าถัก นี่ อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ แล้วก็อันนี้เป็นกีฟ น่ารักมาก ร้านฮักไหม ตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่างแก้วมอชอนะคะ นี่ คนเยอะมาก แต่ก็มีลมเย็นๆนิดนึงนะคะ จากที่ร้อนมาทั้งวันเลย ขอบคุณค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ร้อนมาก เมื่อกี้ก็คือทำน้ำแตงโมหกใส่ตัวเอง ดูสิ เห็นไหมอ่ะ ตรงนี้ ก็คือเมื่อกี้ยืนกินน้ำมะม่วงแล้วก็น้ำแตงโม อยู่หน้าร้าน ไม่ได้ดูให้ดีกำลังจะหยิบเงินมาจ่ายตังเขา แล้วก็ <laughs> น้ำแตงโมหกใส่เสื้อคือแบบอ้ายกรี๊ดลั่นเลยเมื่อกี้รู้สึกอายนิดหน่อยแต่ก็โอเค แต่น้ำเขาอร่อยมาก ตาดา นี่ก็คือข้าวคลุกงา มีความหวานหวาน
ลูกขอบคุณนะครับ Number four.
อันนี้วิอันนี้น่ารักอะดูแบบ ดูไม่เหมือนใคร ตอนนี้ก็อยู่บนรถแดงนะคะ เป็นการขึ้นรถแดงครั้งแรก เปิดประสบการณ์มากๆ แล้วก็เป็นการขึ้นตอนกลางคืนด้วย หวังว่าจะกลับโรงแรมถูก อันนี้ก็เป็นประตูท่าแพตอนกลางคืนนะคะ กลับโรงแรมกันเถอะ เพราะว่าโรงแรมเราอยู่ใกล้ประตูท่าแพมากๆ เดินนิดเดียวก็ถึงแล้ว ตอนนี้อยากจะทิ้งตัวแบบไม่เอาอะไรอีกต่อไปแล้ว โรงแรมเราก็อยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงซอยที่มีร้านบูธนะคะ ไปกัน อืม เดินเข้าไปติดนึงก็จะถึงแล้ว ท่าแพแฮปปี้เฮาส์ โอเค เราก็ตกใจหมด ในที่สุดก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือยมไม่ไหว แต่ว่า ไม่อยากจะแกะผมออกเลยอะ ถ้าเราเก็บผมเองไม่น่าจะได้อย่างนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เหนื่อยมาก เราก็ขอตัวไปพักผ่อน อาบน้ำ แล้วก็เก็บกระเป๋าด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเช็คเอาท์แล้ว <sighs> โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านโกเผือกโกดำแล้วนะคะ เมื่อกี้นั่ง Grab มาแล้วก็ได้โต๊ะเลย โชคดีมาก แล้วก็อันนี้ที่สั่งมาเป็นน้ำอัญชัน ที่สั่งมาก็จะมีก๋วยจั๊บยวน ขนมปังนึ่งกับสังขยา แล้วก็น้ำอัญชัน อันนี้มา กินขนมปังกัน ลองชิมแล้วเมื่อกี้ อร่อยมาก ตะดาน อร่อย เหมียว เหมียวเหมียวเหมียว เป็นไง อุ้ยสบายไหม จ้าจาน ก็เดี๋ยวมาลองกินดูนะคะสำหรับ อาหารเหนือ ดู อืม อันนี้จะแกงโฮะไหมไม่รู้ลองดู เหมือนกินมัสมั่นเลย นี่คือน้ำพริกหนุ่ม อืม ชอบ น้ำพริกหนุ่มคือเลิศคือชอบน้ำพริกหนุ่มอยู่แล้ว ก็ผัก อันนี้หมูทอด จิ้มกับน้ำพริกหนุ่มไปเลย นี่เป็นแอปเปิลโซดาแล้วก็เค้กสตรอเบอรี่รูปน้องหมาน่ารักมาก สดชื่น เค้กสตรอเบอรี่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินเชียงใหม่แล้วกำลังรอขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพกัน ต้องกลับไปใช้ชีวิตทำงานเหมือนเดิม ก็ สู้ๆ เป็นการมาเที่ยวเชียงใหม่ครั้งแรกที่ สนุกดีแล้วก็เหนื่อยด้วยเพราะว่าไม่สบายพอดี แต่ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ก็ไว้เดี๋ยวเจอกัน vlog หน้านะคะ บ๊ายบาย